โอ้โห ใจเย็น ไอ้เนี่ยพี่น้องโอ้ กลมกลืนครับ เอ้ยโอ้ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง ครับผม อยู่กับผม Jaranin คนบ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เนี่ยพี่น้อง นกกระแตแต้แว้ดพี่น้อง อาการอย่างนี้ ทรงอย่างนี้ หวงลูกแน่นอนพี่น้อง โอ้ใจเย็น หวงลูกแน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าลูกคนอยู่ไสเนาะ โอเค ใจเย็นเนาะ โอ้ใจเย็น โอ้ ใจเย็นใจเย็น หามาทัวร์เลยพี่เนาะ เมื่อไรนี่ โอ้ย โอเคพี่เนาะหาต่อไป ไหนๆก็มาแล้ว โอ้หาแต่โดนเลยพี่เนาะ บ่พออยู่ แม่พ่อแม่ก็ซับขาหลอกอยู่ <laughs> จักอยู่ไส แต่ว่าเห็นแล่นออกมาสองตัวอยู่ แต่ขนาด ใหญ่เลยล่ะพี่เนาะ โชคดีก็ ยังมีให้เห็นอยู่พี่น้องก็งึดคือกัน สงสัยสิเป็นรังลาลาเลยล่ะพี่เนาะ อยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ โอเค มาลุ้นกันต่อพี่เนาะ หาพี่น้อง โอ้ กลัวสิพ้อพี่น้อง แอบ ซ่อนอยู่นี่นี่เอง ย่างไปย่างมาอยู่ เนี่ยพี่น้องโอ้ กลมกลืนกับ พื้น ผิวขนาด ย่างไปย่างมาอยู่ โอ้ หรือว่าสายตา เจ้าของบ่เห็นเองบ่หรือจั่งใด ขนาด วัยกลางๆพี่น้อง บ่แม่นโอ้ <laughs> บ่ได้ตุยเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะของเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละ คันมี ผู้รบกวนแหน่เพิ่นสินิ่งๆจังซี้แหมหาที่หลบซ่อน บ่แม่นแต่ ตัวเดียวเด้พี่น้อง เดี๋ยวอีกพาพี่น้องมาเบิ่งอีก สองพี่น้อง ไอ้เนี่ยพี่น้องโอ้ น่ารักสุดๆและอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นะ ขออนุญาตเด้อโอ้ใจเย็น นี่พี่น้อง หน้าโตเต็มวัยเลยแหละ โอ้สิงหากันยา นึกว่าสิบ่พ้อแล้วนกอันนี้ ยังมีให้เห็นอยู่ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะพี่น้อง ชุดหลาของเพิ่นแล้วล่ะ น่ารักบ่ ใจละหมอน เนี่ยพี่น้อง จังซี้ ก็มาลบจังซี้ผู้ใดก็บ่พ้อเนาะ ผมย่างเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว เนี่ย บ่พ้อพี่น้อง กลมกลืนขนาดกับ พื้นผิวพี่น้อง เป็นธรรมชาติของนก ชนิด เนี่ยพี่น้อง หรือว่านกทุกชนิดเนี่ยที่อยู่ อาศัยอยู่ในพื้นดินแหละ หากินอยู่ในแบบพื้นดินนั่นน่ะไข่ใน พื้นดินนี่โอ้ สัญชาตญาณ หลบหลีกนี่ สูงขนาดพี่น้อง กลมกลืนกับสีผิวขนาด อ้าวโอเค จั่งใดก็ให้พ่อแม่เพิ่นมาดูแลต่อเนาะ จั่งใดก็คือสิบ่ได้ พบได้พ้ออีกแล้วล่ะลูกนกกระแตแต้แว้ดนี่น่าสิเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะพี่เนาะ โอเค ขอให้รอดปลอดภัยเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว แม่ก็ฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้ผมนึกว่า ปีนี้สิบ่ได้พ้ออีกแล้วเด้ ยังว่ายังได้มาพ้ออยู่โอ้ย โอเค โอ้โอ้ ใจเย็น ไปแล้วนะ ขออยู่รอดปลอดภัยเด้อ โอ้แม่มันก็ยังฮ้อง สนั่นหวั่นไหวอยู่ โอเค